พี่โฉดเจอกันพี่เจอกันพี่ผมไปก่อน
ไว้เจอกันครับเดี๋ยว
เจอกันเพื่อนเจอกันเจอ
ได้ครับ
ว่างๆ
กันเจอกัน
ได้ครับ
ไว้
ป้า
ได้ครับ
เจอกันครับไว้เจอกันไว้เจอกัน
เนี่ยป้ามานี่ป้า มานี่ป้ามานี่ป้ามานี่ป้ามานี่เนี่ยมีคนมาบอกว่าไม่ตีดีมันเฮดสักทีเนี่ยมันบอกหนูอย่างเงี้ย
อะ อะไรอ่ะ
ในแชทมีคนดูบอกไม่ตีดีมันเฮดสักที ป้าว่าหนูควรตอบว่าไง หนูเอางี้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 หนูตอบเดี๋ยวหนูตอบรอก่อนหนูบอกว่า
จะตอบแบบหล่อๆเอาแบบว่าหล่อๆไหมตอบแบบหล่อๆไหม
ก็ตีมาแล้วหลายเดือนแล้วตีทุกวันวันละหลายลูกด้วยนะป้าเนาะเล่นกันอยู่สองแก๊งไม่เห็นจะมีใครมาตีด้วยเลย ตีจนรู้มือแล้วเนี่ย
ถ้าตอบแบบเท่ๆเท่ๆก็คือว่าแบบ
ไม่ใช่พูดเนี่ย
คนหนึ่งเขาต้องอยู่หวาดระแวงต้องโดนจิ้มโดนอะไรเงี้ยแต่แบบไม่รู้ดิเทพมันอยู่เหมือนอยู่จุดสูงสุดอะแบบยืนเฉยๆไม่มีใครแหลมอะไรเลยอะยกเว้นว่าจะแหลมหาอย่างเดียวอะดิ แหลมไม่แบบไม่มีใครกล้าแหลมเลยอะดิ
เขาพูดอีกว่ากดแก๊งเล็ก เหลี่ยมไปเรื่อยฟาร์มจนอิ่มอะไรเงี้ยป้าเขาบอกว่าแล้วใครจะกล้า
อ้าวไอ้เหี้ยสังฟังนะสังคมแห่งความเป็นจริงอะมึงถ้ามึงไปเจอคนเก่งกว่ามึงก็ถูกตีนดิเออกูก็ต้องเจอตีอะแก๊งนี่มันเล็กกว่ากูก็สบายดิกูได้กระทืบเขากูก็สนุกเนาะ
อืม
มึงจะให้กูไปโดนกระทืบแล้วโดนบัฟไหมล่ะไอ้เหี้ยกูก็โดนด่าฟรีดิกูก็ไม่เอา
อืม ถูกแล้วไงมี
เออกูอยู่แก๊งเล็กดีกว่า
ไหม เออแล้วมัน
กูได้ด่าฟรีด้วย
เดี๋ยวแล้วมันมีบอกว่า กดแต่แก๊งเล็กแล้วฟอร์มเคมเป็นที่หนึ่งในเมืองเนี่ยเขาบอกเงี้ย เขาบอก
อ๋อเอออันนี้คือจะอ๋อเขาบอกมางั้นใช่ปะ
ใช่ครับป้าใช่ครับ
อันนี้ก็จะตอบว่าจริงๆแล้วกูอ่ะไม่ใช่แก๊งใหญ่หรอกแต่ว่าแก๊งมึงสู้กูไม่ได้ไงมึงถึงต้องเรียกว่าแก๊งมึงแก๊งเล็กอ่ะ
โอ้โหโอ้โห มันจะเป็นยี่มันจะเป็นยี่
จริงจริงๆแล้วทุกแก๊งมันก็เท่าเทียมกันนะ40เท่ากันหมด
อืม
มันมีด้วยหรอคำว่าแก๊งใหญ่มันมีแค่ tier ซิลกับ tier gold นะมันมี tier แก๊งใหญ่ด้วยหรอไม่มีนะ
อืม อืม
เนี่ยเราเวลาเราน้อยใจเราก็ชอบไปด้อยค่าแก๊งที่เราเชียร์ว่าแก๊งเล็กอ่ะ จริงๆแล้วแก๊งมันเท่ากันเว้ยน้อง แต่เราสู้ไม่ได้อ่ะแล้วเราก็ไปบอกว่าเราแก๊งเล็กอ่ะคนก็เท่ากันแก๊งเล็กยังไง
เออ แล้วเขาบอกแล้ว
ทำไม ทำไมวะ
เขาบอกแล้วเขาบอกว่า
ทุกคำ
RR ก็ไม่กล้าเปิด Diamond Head Diamond Head ก็ไม่กล้าเปิด RR แพ้กลัวเสียหน้าหรอครับ
เขาว่าไงนะ
เขาบอก RR ก็ไม่กล้าเปิด Diamond Head Diamond Head ก็ไม่กล้าเปิด RR แพ้กลัวเสียหน้าหรอครับ
อ่าอันนี้ขอตอบแบบงานหืมนะ
เอองานลืมงานเรางานลืมงานลืม
ปืนหายไปหนึ่งมีให้เห็นไปย้อนดู
โอ้โห
ปืนหายหนึ่งกระบอก
โอ้มึงตอบลืมเกินไปเฮียกูเปล่านะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะโจโฉ ประชาชนป้าผมก็จริงแต่ว่าเป็นประชาชนไม่เกี่ยวกับอะไรลักษณ์นะครับบอกกันนะครับคนดู
เอ้าเอาก็เอาก็มึงบอกให้กูตอบอ่ะกูตอบไปแล้วไง
<laughs> มึงก็ตอบหืมเกินป้าโอ้ยเฮีย
เอา เอา ไอ้เหี้ย ก็มีแล้วไงก็ไม่เห็นหรอ
ไม่ก็พูดอย่างนี้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะตีเราหรือเปล่าเราก็เขาทำผิดเราก็แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องก็แค่ก็อุ้มเขาหายไปเองถ้าเขาไม่พอใจเขาก็ต้องตีเราพูดถูกไหมล่ะ
ไม่พวกเด็กๆอ่ะมันอาจจะเป็นมือสองมือสามมือสี่ไงเขาอาจจะไม่ใช่คนดูของ
อืม
Diamond Head หรอกว่ามันแค่แบบอยากยืมีมือเราไงแสดงว่าแก๊งที่เชียร์อยู่สู้เขาไม่ได้น่ะจะยืมมือแก๊งอื่นนั่นน่ะ
ก็ใช่ไงคนไม่ใช่เขาก็ด อืมแล้วเอาไม่ปาแล้วเห็นหนูไปฟังแบบว่าพวกแบบเหมือนมันเหมือนนกกระสาคาบข่าวมาเขาบอกเขามีเขาบอกมีสารฝากถึงหนูเลยนี่ไม่รู้จักเมืองร้อนอ่ะป้าจากเมืองร้อนอ่ะมีสารฝากถึงหนูด้วยดิหนูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้หนูไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้อ่ะ
อ๋อไอบอลน่ะเหรอ อันนี้กูไม่ได้จะพูดอะไรนะ
ว่ามี อ่ะ
แต่โกมึงสู้ไอบอลไม่ได้หรอกมันคนเดียวอ่ะมันเอารถบดมึง40
เฮ้ย
คนได้มึงสู้มันได้ไหมล่ะ
ใช่เหรอ
มึงเล่นเอาเท่แต่ว่ามันเล่นเอามันนะบอกไว้ก่อนมันบดนะไอบอลน่ะมันเต็มบบนะเด็กชายคนเนี้ยมึงสู้มันได้หรอ
<laughs> เด็ก เด็กชายบางบอลเหรอ
เออเอา มันคือมันสามารถแบบคนอื่นเขาปลด limit ตำรวจอะไรกันใช่ปะ
อ่ะฮะ
ไอบอลสามารถปลด limit toxic ได้อะมึงกล้าเล่นกับมันไหมล่ะ
โอ้โห
รุ่นใหญ่เขาเล่นกันอะปลด limit toxic อะมึงกล้าเล่นไหมล่ะโก
ไอ้เหี้ย เช็ค APS เหรอป้าเนี่ยเขามีเช็ค APS กัน
ไปพวกรุ่นใหญ่เขาเล่นกันเขาไม่ปลดหรอกตำรวจอะเขาปลด toxic กันแบบไม่แบบด่าได้เต็มบบไม่แบนอะ
โอ้โห มันก็ได้ถ้าอยากเล่นแบบนั้นมันก็พวกหนูก็สุดได้เหมือนกันเต็มโบมันจะรับให้ได้เหมือนกันก็แล้วกันเล่นได้
คุยกันแล้วว่าด่าได้อะ
ถ้าไม่มีแบรนด์จริงๆถ้าไม่มีแบรนด์จริงๆนะก็
ไม่เอาอ่ะไม่อยากให้เต็มบทเลยเห็น
ให้ชื่อเสียงเมืองมันพัง
น้องชายบัตรตายไปแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ
มันพังกันไปเลยมันบึ้มบ้ามเอ็กไปเลยอย่างนั้นน่ะ ถูกปะล่ะป้า
ไม่เอาอ่ะเห็นน้องชายบัตรตายหาตายโหงไปแล้ว <laughs> สงสารไม่อย่าเลย
ไม่แต่หนูก็มีฝากมีสารฝากไปถึงบางบอลเหมือนกันนะป้าเผื่อป้าแบบได้ไปเจออะไรบางบอลหนูขอฝากสารไปได้ไหม เผื่อ
อ่านว่า
ไว้ได้ไหมเผื่อไว้ได้ไหม
เผื่อไว้อ่า
สารเขาฝากมาบอกว่าไอ้โกเดี๋ยวกูมาตบมึงอะไรอย่างเงี้ยป้า ถูกไหมประมาณนี้ป่ะคนดูประมาณนี้ป่ะสารบางบอลพูดว่าอะไรนะสารพูดว่าอะไรนะสารบางบอลพูดว่าอะไรนะ
อืม
ใช่ไหมน่าจะบอกว่าเรื่องบอกว่าจะมาบอกว่า ตบได้หมดใช่ไหมไรลักษณ์อะไรอย่างนี้ บอกว่าได้เจอได้ก็รอมัดมาเลยนะ ทุกเจนของไดมอนด์เฮดเอาเจนที่เก่งที่สุดอะรวมมาเลย มาทีเดียวเลยสนามกลางสตาร์ทาวน์รวมมาเลยแค่นั้นแหละ รอเสมอ รอเสมอ พร้อมก็บอกสกิดอยากตีก็สกิดมาแค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลย ตามนั้น พร้อมรั่นพร้อมมากตอนนี้
สู้ สู้เซตไอบอลไม่ได้หรอกของรายลักษณ์อ่ะอันนี้พูดจริง
ไม่ก็ไม่ต้องเซตบอลหรอกเซตไหนก็ได้เอาที่เซตที่เก่งที่สุดของที่ชื่อว่าไดมอนด์เฮดอะ
ไอบอลมันโหดเอามันโหดเซตอะมันโหดจริง โหดจริงอ่ะอยากถ้าเซตแฟมยังอยู่ครบนะคือโนหนึ่งของอันนี้ไปละ
FiveM เหรอ
ของไปเอ็มไปละถ้าเซตแฟมยังอยู่ใช่
เชี่ย
ใช่
บ้านะ
ใช่ถ้า
ไม่
เกิดแบบพวกเด็กอายุ15 16ถ้ามันไม่ไปเรียนหนังสือก่อนอ่ะป่านเนี้ยขึ้นแบบคลองหนึ่งทุกเมืองแล้วเซตแฟมอ่ะคือเซตที่โหดที่สุดของดับเบิลเฮดหรอ
จริงเหรอ ไม่แต่หนูก็พูดเอาช็อตไปงั้นแหละบอกคนดูในประเทศอย่าลำหนูแล้วกันนะโอเคเนาะคนดูเนาะอย่าลำอย่าลำเลยเนาะพูดเล่นไปงั้นแหละเมื่อกี้
โอ้โหเราจะพูดไม่พูดมันก็โดนอยู่แล้ว
หรองั้นพูดไปเลยดีกว่าเหรอ
กูเนี่ยอันนี้ว่ากู ง่ายๆกูเนี่ยจบปริญญาเอกสาขา FiveM ละกูผ่านมาหมดแล้วกูเลยรู้สึกชิวๆละ
อ๋อ อืม ปริญญาเอกสาขา FiveM เลยเหรอ เฮียมันมีด้วยเหรอป้า
ก็รออะไรล่ะ แล้วหลักสูตรเนี่ย หลักสูตร FiveM อ่ะเองเคยเรียนปะ
ผมต้องไปเรียนมหาลัยไหนครับพี่โฉ
เนี่ยแหละมหาลัย FiveM เนี่ยแหละ
โอ้โห
เรียนแล้วจบแล้วแบบไอ้จบมาแล้วแบบงงอ่ะว่าแบบว่ากูทำไปเพื่ออะไรอ่ะกูเรียนไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอางี้ป้าฟังหนูนะป้าว่าแก๊งในเมืองรันไหม ดู เรียกรวมทุกแก๊งเรียกรวมทุกแก๊งในเมือง3
แก๊ง
ทุ่ม โอ้
มาแก๊งในเมืองเขาอาจจะแบบ ฟาร์มกันหรือเปล่าโก
เชี่ยแสบตาว่ะคนเยอะจัดเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยกะว่าจะทำเมืองอยู่
จริงไหม
ฮะ
จริงไหมป้าทำมือจริงเหรอหนูไปเล่นได้ไหม
จริงจริงจริง ได้
หนูขอเสกของเต็มบบขี้เกียจฟาร์มพร้อมลั่นทุก
ก็เอางี้อยากเห็นโปรเจกต์ไหมเดี๋ยว
แก๊งพร้อมเป็นหัวเมือง
spoil ไว้ล่วงหน้าก็ได้
อ่ะ spoil มาป้า
ย้อนยุค ไม่เบียวไม่ roleplay มีตัวให้ซื้ออยากเป็นตัวอะไรเลือกได้หมดโงกุลนารูโตะมีหมดซื้อปืน
โอ้โห
RPG รถถังอะไร donate ซื้อได้หมดเต็มบบกดเอาคือง่ายๆไม่ต้องรอหมอ
ไม่ป้าคือหนูโอ้
ถ้าเกิดใครเติมวีชุบตัวเองได้ซัดกันทั้งวันทั้งคืนแบบตายปุ๊บกดเกิดเองแล้วก็ตีตีต่อด่ากันอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนอ่ะจนกว่าจะออกเกมอ่ะแบบไม่นับสกอร์ใครออกเกมก่อนก็คือแพ้
อือหือ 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 อือหือ
ก็ได้นับสกอร์ตอนนั้นแหละ
อือหือ
กด toxic ไม่มีกดเกิดตัวเองได้พอตายปุ๊บชุบตัวเอง
อือหือ เต็มหมดไปเนาะป้าเนาะ
ของจริง
เอางี้ป้าหนูจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า คนดูเนี่ยไม่รู้ป้าได้ติดตามข่าวช่วงนี้มันมีคนดูแบบพิมพ์รีทาวรีทาวมันคืออะไรป้าพอจะมีแบบ มีมูลมีกลิ่นมีอะไรไหม
ก็เมืองใหม่ของไอโกะไงที่ไอโกะมาทำ
รีทาว รีทาว ใครคิดชื่อเมืองว่ารีทาว
เอ้า เรา spoil กันมาเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เมืองแห่งการแซะเขาบอกแซะเป็นฟรีไปเรื่อยๆบอกไงคืออะไร
คนอื่นเขาอะไร
เมืองที่พี่จะเปิดกับพี่ดำ
ไม่รู้ว่าป้า
อ๋อเออก็เห็นเมืองอื่นเขาเขียนว่า
เปิดวันไหนคะ
ไม่มีครับเปิดพี่ดำคืออะไรครับ
สตาร์ทาว community เล่นกันเอาสนุกแต่ของรีทาวแซะได้
อือหือ
แต่แซะได้แล้วก็น้อยใจกันเก่งด้วยเนี่ยเห็นเขาบอกมานะ
อือหือ เมืองแห่งการแซะเมืองแห่งการน้อยใจอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ใช่
โอ้โห เอางี้ป้าหนูถามถ้าหนูและถ้ามันมีแซะทาวที่หนูเป็นคนเปิดป้าจะไปเล่นเมืองหนูไหม
เล่น
แล้วป้าจะมาแซะหนูไหม มีจะมาหาหนูไหมมี
กูไม่กูแซะหมดเลยกูขึ้นตีปุ๊บกูแขวนหมดเลย
ถ้าหนูเปิ ดแซะทาวมีจะมาหาหนูไหม
เล่นกูคนนึงอ่ะเล่นกูชอบด้วยแชร์เท้าฟรี
ไม่เอาเรามีไม่ตอบเนี่ยมี
นี่น่าจะเล่นสกรรมอยู่
อยู่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าหนูเปิดแสเท้ามีจะมาหาหนูไหม
น่าจะสร้างบ้านอยู่
หาค่ะเว้ยจะตายแล้วแป๊บนึง
อุ้ย กลิ่นไอ
กูขึ้นตีมกูแซะหมดเลยนะเอาจริง
เอ้ยป้ามาหนึ่งนะกลิ่นไอรุ่นใหญ่จังเลย เอ้ย
ๆอุ้ย
ได้กลิ่น
สวัส สวัสดีครับพี่เล่นนะครับ
กลิ่นเหมือนแบบฮัลโหลนี่ใส่หมวกทำไมครับโรสเอ้ยไม่ใช่ครับสวัสดีครับเฮีย
ไหน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ขอโทษครับเฮียขอโทษครับขอโทษครับเฮียผมขอโทษครับ
เออ ไหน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 รุ่นใหญ่จะมาแล้วเออขอคุยด้วยเลยได้ไหมครับ
เอ้ยเอ้ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
<laughs> ไอ้แลมโบของผมมันเมื่อไหร่ครับแลมโบ
<laughs>
ผมเบื่อแท็กแล้วอ่ะ
อ๋อ อ่าโอเคเดี๋ยวทีเดียวเลยเดี๋ยวทีเดียวเลย
ว้ายอันนี้ถือว่าฟังได้นะ
โอเคครับปะ
พี่หมัดไอพี่หมัดอันนี้ฟังได้นะถือว่ามีส่วนร่วมกับการประชุมเนาะอันนี้เนาะ
อ๋อได้คุณถ้าเป็นคนนี้เนี่ยให้ฟังได้ทุกสถานการณ์เลย
กฎเหล็กของลีทาวถ้าพูดจริงใจใบแดงไม่
ว้าย
อะไรคนนี้อะไรอีกแล้ว
ระวัง
วันนี้เหมือนรุ่นใหญ่เลยอ่ะอุ้ยป้ารุ่นใหญ่มากเลยอ่ะหนูชอบอยากเป็นลูกรุ่นใหญ่อ่ะหนูชอบอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวอีกแกอีกแก ไม่ใช่ ถึงว่าทำไมแต่ก่อนกูลงเมืองมาแบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวากูว่าแล้วรุ่นใหญ่มาทำลงเมืองเองนี่หว่าเฮียเมืองโคตรน่าเล่นเลยว่ะกลับมาเล่นดีกว่าเว้ย
อืม
เฮียสภาคนนี้มาแม่งเล่นดีกว่าขึ้นแก๊งแป๊บ
เอางี้แล้วแลนน่าเล่นบ้านแลนอะ
อุ้ยเห็นบอกเติมไปเป็นแสนได้แลนอ่ะ
อ่ะฮะ เล่นครับน่าก็ได้ก็น่าเล่นอยู่ครับ
ฮะ โฉ คืออะไรเหมือนเห็นเขาบอกเติมเป็นแสนแล้วยอดโฉอ่ะคืออะไรหรออันเนี้ย
ก็เล่นอยู่ครับแต่ก็เล่นอยู่ครับเล่นอยู่แลน แต่แบบ ก็หนุกอยู่ครับก็หนุกอยู่
พี่หมาจำได้พี่วันแรกที่ผมเข้าเมืองแล้วพี่พาผมไปหามีอ่ะวันนี้ มีผมจริงๆนะดูดิ
อ่าเราอยู่เป็นนี่เนาะ
อ้าวคืออะไรอยู่เป็นคืออะไรครับมีหนูน่ารักจะตายหนูเคยเกาะมีไหมหนูไม่เคยเลยมีเกาะหนูด้วยซ้ำไปดูเห็นไหมเกาะหลังหนูเห็นไหมใช่ไหมมีพูดไป โอ้โห
โอ้
มีเงียบนั่นแหละเสียงลมกระแทกหน้าทุกอย่างมันคือความจริงที่ตอบออกมาเข้าใจแล้ว <laughs> อ่ะป้าหนูเป็นเด็กดีไหมหนูถามหน่อย
เด็กดี แต่ว่าก็โกก็อยาก
เอางี้บอกนั่นบอกวีรกรรมลูกชายคนนี้หน่อยอ่ะนิดนึง
ไม่ก็อยากให้โกแบบ ไหนๆก็โนหนึ่งแล้วอ่ะก็ให้เกียรติสภาหน่อยเองจะไปอะไร
โนหนึ่งคืออะไร โนหนึ่งคืออะไรครับมันไม่มีใครสถาปนาหรอก
เอา ก็ที่คุยกันอะไรบอกอะไรสภาทำไมใส่สีดำฟรีไม่เห็นต้องคุยกับใครอยู่ๆก็ได้ใส่อะไรเอง
โอ้ยหาเรื่องให้กูอีกแล้วเนาะ
ก็ให้เกียรติเมืองเขาหน่อยสูตรเมืองเขา
หาเรื่องให้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยแซ่มึงคือป้ามึงจะแซ่คนอื่นไม่ว่านะนี่เขารุ่นใหญ่หัวเขารุ่นใหญ่หัวสภานะมึงไม่รู้ความอยู่แล้วนะป้าคืออะไรเนี่ย
เออก็แล้วแต่อะก็แล้วแต่อะถ้าเกิดใครแบนใครอะไรกูก็ออกแหละกูก็ออกเมืองกูขึ้นตีมแขวนเลยแหละ
<laughs> โอ้โห
แบนบอกแขวนเลยแหละแซะเลยแหละ
โอ้โห
ไม่โกะแล้วได้ชวนโฉไป meeting ด้วยป่ะเนี่ย
โอ้ป้าไม่ไปหรอ meeting อ่ะป้ามาไหมสาวเยอะนะ
meeting ที่ไหนอะ
พัทยา
พัทยาอีกแล้วพัทยาเลยเหรอ
พัทยาอีกแล้ว
พัทยาเขามีอะไรดีอะ
มีนี่ไงมีรุ่นใหญ่อยู่เนี่ย มี
อ๋อคนนี้เขาไปด้วยเหรอ
เห็นเขาบอกเขาจะมาอยู่นะเห็นเขาพูดมาแบบลอยๆอ่ะ
ไปไป
ก็นี่ไง
แต่บ้านตรงนั้นดีอยู่ที่
อันนี้ spoil นะที่เขาเรียกประชุมเมืองมันมีงานฮืมใหญ่นะโกอันนี้เขาบอกไว้ก่อน
นี่ให้อะ ดีอยู่
จริงเหรอ
ใช่เขาจะจัดอะไร Ten Fight Ten FiveM Star Town มั้ง
เออว่ะ
ไม่รู้อืม
น่าสนใจอยู่เนาะเอาแบบทุกเมืองเงี้ย
ว่าส่งตัวแทนมาใครที่แบบว่า
คนละคนละคนอะ
อืม
OC แบบอยากมวยกันอะ
อืม
ลองส่งตัวแทนมาคนละคนอะ
อืม
แต่ละแก๊งอะชิงเงินรางวัลเอาจริงอันนี้จริง มีจริงนะอันเนี้ย Ten Fight Ten FiveM อะ
เออพี่หมาแต่ผมว่าได้อยู่นะพี่ว่าไง ผมว่าเมืองเรามันตีกันไม่ค่อย
ดีดิอันนี้ดีดิ
เนี่ยผมว่า ten fight ten ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันเฮเสียไม่ได้เนี่ยมันผมว่าตีในเมืองผมว่ามันไม่จบหรอกพี่ผมว่านะ ten fight ten OC อย่างเงี้ยเนาะ ป้าว่าไง
เอาเกิดทำงั้นเดี๋ยววงการไฟ
ได้ไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันจะดูแย่ ทำแบบอันนี้ดีกว่าโกมันนี่เด้
เดี๋ยวไป เสียงกวนเขา
ทำแบบอันนี้ดีกว่าทำแบบจัด meeting อย่างเงี้ยแล้วแบบเอาแก๊งทุกแก๊งในเมืองแบบ meeting เมืองอ่ะ
ไม่แต่เห็นไม่รู้นะเห็นเขาเห็นรุ่นใหญ่เขาแบบ spoil มาบอกจะมี meeting เมืองนี่เรื่องจริงไหมครับผม
จริงเอาก็เขาให้ลายลักษณ์นั่งโต๊ะกลางซ้ายเป็นเสี่ยวไม่ได้ขวาโต๊ะของไดมอนด์เฮดอะสามโต๊ะอะเรียง
เอาก่อนเดี๋ยว
กาย
กันอะ
กายกูโดนกระทืบไปเลย
เดี๋ยวก่อน meeting เมืองเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวต้องเอาเมืองกลับมาก่อนเนาะเดี๋ยวจะเหลือ meeting กันอยู่ 100-200 คนเนาะ
<laughs>
เมืองเขา
เดี๋ยวเมืองจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
ไม่พี่หมัดเมื่อกี้ปอมบอกประชุมเมือง3 ทุ่มนัด3 ทุ่มแม่งคนเมื่อกี้ผมหอนไปแม่งลมตีหน้าเลยพี่เมื่อกี้ไม่มีใครมาเลยเมื่อกี้
<laughs>
กูงงเลยโอ้
ไอสตาร์ว่าหนักแล้วนะ ดาวหนักชิบหายเลยโคตรปวดหัวเลยกลับมา โอ้
จะมีมวยโอ
เหมือนแบบ
เพลงมา
ซีหรอเพื่อน
พากัน มีแต่ปัญหาทั้งคู่อ่ะ
ว่าไงลูก
เชื่อผมแลนดีกว่าแลนดีกว่า
ยูเมะเติมแลนไปเยอะไหมครับนี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
ไม่ได้เติมเยอะเพราะอะไรหรอก
เติมมาแฟชั่นไง
ข้างๆน่ะนะ
<laughs> เดี๋ยวรอของแท้ดีกว่า
อ้าว อุ้ย
เดี๋ยวรอของแท้ก่อน
spoil อีกแล้วแหมพี่หมัดก็ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะงงอ่ะ
ของแท้อะไรอีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้งอมของแท้อะไรอีกงอม
เป็นไรเหมือนไม่คือเขาเติมไปนิดหน่อยมันเขาบอกเซิร์ฟเถื่อนมัน refund ไปของแท้ได้นะปารู้ปะเนี่ย
มันก็เอาไป เอ้ ย มันทำได้
เออ มัน refund ไปได้นะปารู้ปะเนี่ย
เออถ้าเกิดคิดว่าจะ run land แล้วถ้า refund ได้ขอ refund สตาร์ทาวก่อนได้ไหม
โอ้งั้นเดี๋ยวคุยกับโกก่อนเลย
โอ้โห refund ตาทาไว้กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขอ refund สตาร์ทาวได้ไหม
เมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวไปถมลง land ให้
พี่หมัดเมื่อกี้ feedback มาแล้วนะพี่เมื่อกี้ feedback มาอันนี้หนึ่งเรื่องขอแจ้งก่อนเลยนะเมื่อกี้ไปงัดไอ้ดอกบ้านไอ้ดอกร้านใหญ่เมื่อกี้โอ้โหน้องบอกว่าตีกันแทบตายเมื่อกี้เข้าไปได้ปูนถุงเดียวคืออะไรครับ
อ่ะ อ่า มันมีด้วยเหรอ
มีครับเมื่อกี้น้องบอกได้ปูนถุงนึงครับ
มันมีปูนด้วยเหรอ
หลุดมาได้ไง
อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์กับไอโดหน่อย้ละ
ไอ้บ้าเอ ย น้องกูเหวอเลยไอ้บ้าเอ้ยปูนถุงนึงเมื่อกี้โอ้โห
เดี๋ยวต้องเคลียร์กับไอโดหน่อยละ
งัดร้านมาเมื่อกี้ปวดหัวเติบเลย
ไม่ด้วยหรองานร้านได้ปูนถุงเดียว
แต่อันนี้เขียนคือตัวของมันมีเป็น loop ไงนึกออกไหม
เข้าใจพี่
สมมติว่าเราทำไว้70เซตอะมันก็จะเป็นเซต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  คิดว่าโดน่าจะลืมตกหล่นเพราะว่าพี่
อาจจะมีสักเซตหนึ่งที่พลาดใช่ไหมพี่
เซตสองเซตมันน่าจะไม่เกินนี้เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวคนไหนที่งัดไปเดี๋ยวเอา red key ให้เนี่ยแหละ
โอเคครับพี่
มันจะได้ เพราะว่าจริงๆ
เดี๋ยวผมบอกน้องให้
มันต้องการันตี
เป็นลูปไปเนาะ แล้วอันนี้เราแก๊งครบยังไงพี่นี้ขาดแก๊งหัวเมืองอีกสองแก๊งพี่เอ็มดีกับดับเบิลเฮด
อ๋อให้เขาตีกันก่อนก็ได้พวกนั้นเดี๋ยวเขาไปดูย้อนหลังเอาก็ได้
อ๋อไว้ก่อน อ๋ออันนั้นรู้อยู่แล้วพี่ใช่ไหมอันนั้นเนี่ย
เออ
โอเครู้มืออยู่แล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอยเขาเช็คแก๊งก่อน
ได้พี่ได้ เอามา